สุขภาพดวงตาในราคาสุดพิเศษเพียง 1,090 บาทเท่านั้น พร้อมจะส่งให้ฟรีทั่วประเทศ โทรเลยตอนนี้ 02-113-2222 หรือช็อปผ่านไลน์ได้ที่ @happy_shopping ค่ะ
ผมชอบยาสีฟันสมุนไพรโอเคเฮอร์เบิลเพราะช่วยป้องกันฟันผุดีต่อเหงือกและฟัน ช่วยลดกลิ่นปากได้โอเคเลย
ใช่ค่ะ ใช้เพียงเล็กน้อยก็หอมเย็นสดชื่น กลิ่นแตงโม
หอมเย็นดับเบิลมิ้นท์ด้วย โอเค
ดูแลช่องปากใช้นิดเดียว ยาสีฟันโอเคเฮอร์เบิล วีเซมหะไอคิดถึงสารสกัดจากไบไอวีที่มีคุณสมบัติสอดคล้องกับข้อกำหนดขององค์การยาแห่งสหภาพยุโรปสารสกัดสำคัญในยูจิก้าไอวีไซรัปแก้ไอขับเสมหะปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาลยูจิก้าไอวีไซรัปจากเมกาวีแคร์
เอาแล้วครับ กัดกันแล้วครับผม เอาแล้วครับ
เลือกความคุ้มค่าเลือกมิสุจิต้าเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน
หมาโดนแมวกัดซอกคอเขาให้แล้วนะครับผม คุกวงในครับคุกวงในคุกวงในอยู่นะ
สวัสดีค่ะรับชมข่าวกันต่อในเนชั่นทันข่าวค่ำนะคะเช่นเคยช่วงนี้อยู่กับคุณหนึ่งวิพลและคุณรพีพัฒน์ค่ะเบรกนี้นะคุณผู้ชมยาวๆไปเลยค่ะเรื่องในวงการสงฆ์ค่ะ
คุกวงในคุกวงในต่อยแยบหน้าอ้าวกระโดดเตะขาคู่กระโดดเตะขาคู่ต่อยฮุกขวาไป ต่อยฮุกขวาไป
ข่าวแรกเห็นบอกว่ามีคลิปหลุด
อ้าวต่อยฮุกขวาไป
พระสงฆ์ sex phone เหรอคะ
นั่นสิครับคุณผู้ชมครับ
คุกวงในคุกวงใน
มัน sex phone ขนาดไหนเลยนะครับหญิงสาว
นั่นสิ
ต่อยซ้ายต่อยขวา
นี่นะครับ แก้ผ้าแก้ผ่อนหมดเลยนะครับแต่คงให้คุณผู้ชมดูเต็มๆไม่ได้เอาว่าลองไปดูแค่ส่วนหนึ่งพอนะครับ
อัดประคัดลำตัว ตบหัวกระโดดหยุมหัว
ค่ะ
กอดคอ
เปิดทำไม
กอด
ไม่มี
คอเอื้อเอื้อเอื้อกัดรักแร้
ไม่มี
ดมเต่า
ไม่มี ไม่เคยเลียเลย
อ้าวเอากินปากไปเลยครับ
ไม่เคยทำ ทำไม่เป็น
กระโดด กระโดดชก ต่อยหน้า
เป็นยังไงคุณผู้ชมครับบ้านก็ไม่ต้องเช่ากับข้าวก็ไม่ต้องซื้อนะครับ sex phone เนี่ยก็ไม่ต้องใช้ตังค์ของตนเองอีกต่างหากนะครับเพราะว่าเป็นพระเนี่ยนะครับก็จะมีญาติโยมถวายปัจจัยให้
ค่ะ อืม
sex phone กับหญิงสาวกันแบบฉ่ำๆกันเลยทีเดียวนะครับหลังจากนั้นทีมข่าวของเราเดินทางไปตรวจสอบกับหลวงพ่อพระครูนิเทศธรรมคุณเป็นเจ้าคณะอำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แยบ ดันออก ดันออก ดันออกกระโดดแยบไปหนึ่งทีแยบไปหนึ่งที เอาแล้วลุกขึ้นมาเอาจริงแล้ว <laughs> วิ่งไปแล้ว
หลวงพ่อท่านบอกนะครับว่าทราบเรื่องดังกล่าวตั้งแต่ที่ปล่อยคลิปออกมารอบแรก
เอ้ยไปไหนแล้ว
เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาอันนี้มี
ไปไหนแล้วอ๋อ